สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้จะแข่งกันเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับสนามที่แข่งคือสนามแอนฟิลด์นะครับบ้านของลิเวอร์พูลสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับคู่นี้เคยเจอกันมา3ครั้งเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะไปได้ทั้ง3ครั้งเลยนะครับสถิติ5นัดล่าสุด ครับเอาชนะคู่แข่งได้4เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง อินเตอร์มิลานครับเอาชนะคู่แข่งไปได้1เกมเสมอ2เกมและแพ้ไป2เกมนะครับ มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเริ่มจากเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยผลงานนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ในเกมลีก1-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างเดียโก้ อาคันทาร่า โรเบโต ฟิมิโนและโจเอล มาติปนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง อินเตอร์มิลานครับภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อินซากินะครับ เริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นแล้วโดยผลงานนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านถล่ม ซาเลติตาน่าในเกมลีกมาถึง5-0นะครับแถมศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเลาตาโร มาร์ติเนสซัดแฮตทริกให้ทีมได้ด้วยนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แผนที่คาดว่าจะได้ลงสนามของทั้งสองทีมนะครับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลจะจัดทัพในระบบ 4-3-3 ครับพร้อมวางหลุยส์ ดิอาซ ซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นทีเด็ดในแดนหน้านะครับส่วนทางด้านของซิโมเน่ อินซากินะครับกุนซือของอินเตอร์มิลานครับจะจัดทัพในระบบ 3-5-2 เหมือนเดิมนะครับพร้อมส่งคู่กองหน้าอย่าง เอดินเชโก้กับเลาตาโร มาร์ติเนสลงล่าสกอร์ครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับนัดนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานได้แน่นะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นต่ออินเตอร์มิลาน แทบทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านของขุมกำลังเชิงลึกของทีมที่มีนักเตะฝีเท้าดีให้เลือกใช้แบบเพียบนะครับขณะที่ฟอร์มของทีมก็ยังร้อนแรงหลังพาทีมไร้พ่ายมา15นัดติดนะครับแถมนัดนี้จะได้เปรียบที่เล่นในบ้าน ดูแล้วคงไม่พลาดแน่นะครับเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านมา31นัดติดต่อกันแล้วนะครับแถม ทางด้านของทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนั้นยังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ แถมเกมนัดที่พบกันเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลที่สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานมาได้ด้วยสกอร์0-2ครับทำให้นัดนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าน่าจะเปิด บ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานได้แน่นะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมคาดว่าลิเวอร์พูลจะชนะอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์2-0ครับเฮียเบิร์ดฟันธงนะครับวันนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม